Hallo Leute สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสระในภาษาเยอรมันกันนะคะ die Vokale คือสระ และนอกจากนี้สระในภาษาเยอรมันยังมีสระพิเศษที่เติมจุดข้างบนด้วยนะคะ เรียกว่า die Umlaute นั่นเองนะคะ ไปกันเลยค่ะ die Vokale สระในภาษาเยอรมัน สระตัวแรก R เทียบเคียงในภาษาไทยก็คือ สระอะ สระอา ถัดไป สระเอ เทียบเคียงภาษาไทยได้ สระเอ สระเอะ แล้วก็สระแอะนะคะ ถัดไปสระอี เทียบเคียงภาษาไทยได้ สระอิ แล้วก็สระอี ถัดไปสระโอ เทียบเคียงภาษาไทยได้ โอ โอ อแล้วก็อนะคะ ถัดไปสระอู เทียบเคียงในภาษาไทยก็จะได้ สระอุ แล้วก็สระอู ถัดไปจะเป็นตัวอย่างคำที่สะกดด้วยสระเหล่านี้นะคะ สระอา Nase จมูก สระเอ Elefant ช้าง สระอี Musik ดนตรี สระโอ Orange ส้ม สระอู Schule โรงเรียน นอกจากสระที่เรากล่าวไปแล้วเบื้องต้น สระในภาษาเยอรมันยังมีสระพิเศษด้วยนะคะ นั่นก็คือ die Umlaute ซึ่งก็หมายถึงการนำสระ R O แล้วก็ U มาเติมจุดข้างบนนั่นเองนะคะ สระตัวแรกก็คือสระอา พอนำตัวอุ้มเหลามาใส่ข้างบนก็จะอ่านได้ว่า เอ การออกเสียง เราจะเอาลิ้นมาดันไว้ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวจะลองออกเสียงให้ฟังอีกครั้งนะคะ R E ถัดไปสระโอนะคะ ถ้าเรานำตัวอุ้มเหลาไว้ข้างบน เราก็จะอ่าน O อือ ถัดไปสระอู ถ้าเอาตัวอุ้มเหลามาใส่ข้างบน เราก็จะอ่านได้ดังนี้นะคะ ออกเสียงไปพร้อมกันเลยค่ะ อู อือ เรามาดูตัวอย่างคำที่สะกดจากสระเหล่านี้นะคะ ตัวแรก สระอา die Hand จะสังเกตได้ว่าคำว่า Hand ลงท้ายด้วยตัว d แล้วเราก็ต้องออกเสียงเหมือนตัว t นะคะคำศัพท์ในภาษาเยอรมันถ้าลงท้ายด้วยตัว d จะออกเสียงคล้ายตัว t นะคะ เป็น t t die Hand แปลว่ามือนะคะ ถัดไป die Hände die Hände ถัดไปสะกดด้วยสระแอนะคะ die Hände die Hände หมายถึงมือนั่นเองนะคะ แต่ว่าคำนี้เป็น Plural นะคะคำที่ลงท้ายด้วยตัว a เราจะออกเอเอนะคะ อย่างเช่นในคำนี้ die Hände die Hände นะคะ ถัดไปสระโอนะคะ das Wort หมายถึงคำนะคะ และคำนี้ลงท้ายด้วยตัว t เราก็ต้องออกเสียงให้หมดนะคะ das Wort ถัดไปคำที่สะกดด้วย o Umlaut นะคะ ด้วยสระเออนั่นเอง die Wörter die Wörter ส่วนคำนี้ก็เป็นคำที่มาจากคำว่า das Wort นั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็น Plural นะคะ ก็เลยเติม Umlaut แล้วก็ er ลงท้ายนะคะ และคำที่ลงท้ายด้วย er เราจะสะกดคำหรืออ่านออกเสียงว่าทะทะนะคะ เรามาอ่านออกเสียงไปพร้อมกันอีกครั้งนะคะ Das Wort die Wörter ถัดไปสระอู der Kuchen ถ้าเรานำมาเติม Umlaut เราจะออกเสียงได้ดังนี้นะคะอืออีกครั้งนะคะ อือทำปากจูนะคะ Die Küche ก็คือห้องครัว Der Kuchen die Küche เรามาฝึกอ่านออกเสียงสระแล้วก็พร้อมอ่านคำไปด้วยกันนะคะ R A R A Die Hand die Hände die Hand die Hände ถัดไปสระโอนะคะ แล้วก็สระเออ O U O Ö Das Wort die Wörter das Wort die Wörter ถัดไปสระตัวสุดท้ายนะคะ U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  Der Kuchen, die Küche. Der Kuchen, die Küche. Der Kuchen หมายถึงเค้กนะคะ ส่วน die Küche หมายถึงห้องครัว เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน บางคนอาจจะง่าย บางคนอาจจะยาก อยากให้ทุกคนฝึกทุกวันนะคะ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งเองนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Tschüss.